สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ 10 บาทนะครับ ปี 2546 นะครับ ว่ากันว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานนะครับ มีการพบเจอโดยนักสะสมนะครับ ที่เป็นรุ่นเก่าเพียงไม่กี่เหรียญเองนะครับ และคลิปนี้นะครับ FC ก็จะได้รู้นะครับ ถึงรูปแบบนะครับ ว่าลักษณะของเหรียญเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม เผื่อจะได้นะครับ ตามหาเหรียญในคลิปนี้แล้วก็ส่งขายให้ผม ก็นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟัง ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ FC ครับ นี่คือเหรียญ 10 บาท ปี 2546 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ออกมาใช้ในการหมุนเวียนนะครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ก็นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ ก็คือออกแบบได้นะครับ หน้าหลังได้ลงตัวมากนั่นเอง เหรียญนี้นะครับ FC มีขบวนการผลิตนะครับ 46,292,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามากมายมหาศาล และนะครับ เหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในราคา 10,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็คงเป็นเหรียญที่มีความพิเศษอย่างแน่นอน มิฉะนั้นนะครับ เหรียญนะครับ ทุกเหรียญก็จะมีราคา 10,000 บาทหมดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ FC ก็นะครับ ใครที่เข้ามาเป็นผู้ติดตามใหม่โดยเฉพาะ FC ใหม่นะครับ กรุณานะครับ ดูคลิปดีๆ ฟังให้ละเอียดนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ผมก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปกลับมานะครับ เพื่อดูคลิปนะครับของผมให้เข้าใจนะครับ ด้วยตนเองนะครับ หากยังไม่เข้าใจด้วยตนเองอีกนะครับ ก็สามารถนะครับแอดไลน์ เดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้นะครับ FC ก็นะครับแชทเข้ามาสอบถามได้นั่นเองนะครับ FC ก็นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมตามหาอยู่นะครับ เหรียญ 10 บาทนะครับ ที่ผมตามหานะครับก็คือนะครับ ปกตินะครับเหรียญ 10 บาทปี 46 นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ นี่นะครับ จดจำรูปแบบไว้ดีๆนะครับ นี่คือด้านหน้าครับนะครับ แต่เหรียญที่ผมตามหานะครับ เหรียญ 10 บาทปี 46 ที่ราคา 10,000 ก็คือนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็คือด้านนี้ด้านก้อยเนี่ยนะครับ ด้านก้อยนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ผมเป็นที่ระลึกครบ 100 ปีกรมจเรทหารบก แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือรูปแบบนะครับที่ผมตามหานะครับ นี่แหละครับคือรูปแบบที่ผมตามหา ใครมีนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลย ยินดีรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทครับ 10,000 บาทขึ้นไปครับ ถ้าสวยๆก็อาจจะปรับราคาเพิ่มขึ้นให้ครับ เป็น 15,000 บาทนะครับผม ยืนยันว่าซื้อจริงนะครับ เหรียญนี้ก็ผมทำคลิปมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ ยังไม่ได้เหรียญมาเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 4 ขอนะครับ ขอให้ FC นะครับช่วยกันค้นหาหน่อยนะครับ ถ้าใครนะครับไม่เชื่อว่าเหรียญมีอยู่จริงหรืออะไรก็นะครับ ท่านก็นะครับไม่ต้องดราม่านะครับ แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลย ไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็สำหรับคนที่นะครับเชื่อว่าเหรียญนี้มีจริงนะครับผม นะครับ เพราะว่ามีการพบเจอแล้วนั่นเองครับ หลายเหรียญนะครับ น่าจะไม่ถึง 10 เหรียญนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพื่อนะครับให้ FC นะครับได้ไปทำการค้นหานะครับ ต่อไปเนาะนะครับ นะครับผม นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ